สำหรับคลิปนี้เราก็มาติดตามกันต่อ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแผนการในการจัดซื้อจัดหาระบบอาวุธอุปกรณ์เทคโนโลยีทางทหารขั้นสูง โดยเฉพาะแม่นประเภทของระบบขีปนาวุธโจมตีแบบระยะไกล ที่ในปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมหลายคนนั้นก็อาจจะรู้ดี ว่ากองทัพของไทยพวกเขามีโครงการการพัฒนาระบบขีปนาวุธจรวดมิสไซล์ความแม่นยำสูงหลายรุ่นหลายแบบแตกต่างกัน ซึ่งแต่ละรุ่นมีระยะการยิงไกลนับตั้งแต่ระดับ สี่สิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และไกลสุดก็คือ สามร้อย กิโลเมตร โดยเฉพาะแม่นระบบขีปนาวุธแบบ Predator Hawk ที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยอิสราเอล ซึ่งระยะทางรัศมีการโจมตีของอาวุธชนิดดังกล่าว ก็ถือว่าไกลครอบคลุมเกือบทุกๆพื้นที่ที่อยู่ในภูมิภาค ในกลุ่มประเทศที่มีชายแดนติดกับไทย บ่ว่าจะเป็นในฝั่งของเมียนมา สปป.ลาว กัมพูเชีย และก็ในฝั่งของมาเลเซีย แต่สิ่งที่หลายๆฝ่ายกำลังจับตาในปัจจุบัน ก็คือกองทัพของไทยยังมีแผนจะเสริมขีดความสามารถด้วยการนำใช้ประจำการขีปนาวุธแบบอากาศสู่พื้นโตใหม่ล่าสุด ที่มีระยะการยิงที่ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร ก็คือประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร โดยเฉพาะแม่นขีปนาวุธแบบใหม่ที่จะถูกนำมาติดตั้งกับเครื่องบินรบขับไล่แบบ Gripen อี เอฟ โดยเรื่องราวดังกล่าวนี่มีการเปิดเผยในระหว่างการแถลงการเกี่ยวข้องกับโครงการการจัดซื้อจัดหาเครื่องบินรบขับไล่แบบ Multi-Role Fighter Generation ที่ สี่จุดห้า สำหรับกองทัพอากาศของไทย ในงบประมาณปี หกแปด ซึ่งได้มีการกล่าวถึงผลประโยชน์ทางด้าน Offset ที่จะได้รับจากฝ่ายบริษัทผู้ผลิตก็คือบริษัทซาบจากประเทศสวีเดน แต่ว่าหนึ่งในนั้นไฮไลท์ที่น่าจับตาก็คือการอัปเกรดเครื่องบินรบขับไล่กิฟเพนให้มีประสิทธิภาพในการสู้รบที่สูง บ่ว่าจะเป็นภารกิจในการสู้รบการเฮ็ดสงครามทางอิเล็กทรอนิกส์ ภารกิจในการต่อสู้ทางอากาศ ตลอดถึงภารกิจในการต่อสู้ทางภาคพื้นดิน โดยระบบอาวุธตัวใหม่ล่าสุดที่กองทัพอากาศของไทยจะนำมาใช้กับ Gripen อี เอฟ ของพวกเขา ก็คือจะเป็นขีปนาวุธร่อนแบบทารัส ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีการติดตามข้อมูลข่าวสารในวงการทหาร เทคโนโลยีทางทหารจะหูจักระบบขีปนาวุธจรวดมิสไซล์รุ่นดังกล่าวนี้เป็นอย่างดี และคำถามที่หลายๆฝ่ายนั้นอาจจะข้องใจ ก็คือด้วยเหตุใดกองทัพของไทยจึงมีการซื้อระบบขีปนาวุธที่มีราคาที่แพงระดับดังกล่าว ตลอดถึงขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพมีความทันสมัยสูง มีระยะการยิงไกล และเป้าหมายที่กองทัพของไทยเพ่งเล็งเอาไว้แม่นเป็นเป้าหมายใด โดยในกรณีดังกล่าวทางแอดมินจะขออธิบายให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้และก็เข้าใจกันไปตามลำดับเทื่อละข้อ โดยประการที่หนึ่งก็คือเครื่องบินรบขับไล่แบบ JAS สามสิบเก้า Gripen ในรุ่น อี เอฟ ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบขับไล่ที่มีศักยภาพการสู้รบที่สูง แตกต่างจากเครื่องบินรบทุกๆแบบที่กองทัพของไทยประจำการบ่ว่าจะเป็นแบบ เอฟ สิบหก หรือว่าแบบ Gripen ซี ดี เพราะฉะนั้นระบบอาวุธที่จะถูกนำมาใช้ติดตั้งกับ JAS สามสิบเก้า Gripen จะต้องเป็นระบบอาวุธที่มีความก้าวหน้า มีความทันสมัยที่สูง ถึงแม้ว่าจะแลกมาด้วยราคาที่สูงก็ตาม แต่ว่าจากการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจของไทย ในส่วนดังกล่าวจะบ่เป็นปัญหาสำหรับงบประมาณสำหรับกองทัพอากาศ เพราะว่าในแง่ของกองทัพของไทยทางด้านกองทัพอากาศ พวกเขาจะเน้นประสิทธิภาพ ความทันสมัยและก็ความน่าเชื่อถือของบรรดาระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ โดยหันไปใช้เครื่องมือจากทางตะเวนตกเป็นหลัก ก็คือในค่ายของสหรัฐและก็ในโซนยุโรป ถึงแม้ว่าระบบขีปนาวุธแบบทอรัสจะมีราคาค่าใช้จ่ายที่สูงก็ตาม ซึ่งราคาต่อลูกจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเหรียญจนถึง หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าในราคาดังกล่าวก็ถือว่ายังเป็นราคาที่ต่ำเมื่อเปรียบเทียบกันกับจรวดมิสไซล์แบบ Air to Air ในรุ่นของ เอ็ม บี ดี เอ Meteor ที่ใช้ในการยิงโจมตีเครื่องบินรบก็เป็นอาวุธของ Gripen เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นและราคาของทอรัสจะบ่เป็นปัญหาในด้านของงบประมาณสำหรับกองทัพอากาศของไทย และในด้านของภัยคุกคามสำหรับระบบจรวดมิสไซล์รุ่นดังกล่าว มันเป็นอาวุธพิฆาตในการโจมตีเป้าหมายแบบระยะไกลในดินแดนแนวลึกของฝ่ายตรงกันข้าม ซึ่งเป็นอาวุธโจมตีทางอากาศแบบระยะไกลของบรรดากลุ่มประเทศสมาชิกของนาโต ซึ่งบางรุ่นสามารถดัดแปลงสำหรับการติดตั้งบรรทุกหัวรบระเบิดนิวเคลียร์ แต่ว่าสำหรับทัพอากาศของไทย ก็อาจจะมาเน้นใช้หัวรบแบบทำลายบังเกอร์ใต้ดิน หัวรบระเบิดแรงสูง หรือว่าหัวรบแบบคลัสเตอร์บอม ซึ่งสามารถบรรทุกหัวรบน้ำหนักสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัม หรือประมาณ หนึ่งพัน ปอนด์ ระยะทางการยิงไกลสูงสุดเมื่อปล่อยจากเครื่องบินรบขับไล่ Gripen จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร และมีความไวสูงสุดประมาณ ศูนย์จุดเก้า มัค ซึ่งถือว่าเป็นอัตราความไวที่สูงอยู่ในระดับหนึ่ง และในแง่ของความแม่นยำ จรวดแบบทอรัสขึ้นชื่อในเรื่องของความแม่นยำสูง โดยมีอัตราการคลาดเคลื่อนต่ำเพียงแต่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าจากพิสัยการทำการตลอดถึงขีดความสามารถด้านการบรรทุกหัวรบและความแม่นยำ ปฏิเสธบ่ได้ว่าจรวดแบบทอรัสที่กองทัพอากาศของไทยจะนำเข้ามาใช้ในอนาคตอันใกล้ ถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่เป็นภัยคุกคามต่อกับภูมิภาคเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าก่อนอื่นนั้นทางแอดมินเองก็ขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าการนำเสนอหรือการรายงานของทางช่องบ่ได้มีเจตนาในการยุปุกปั่นหรือยุแย่ให้เกิดความขัดแย้งอยู่ในภูมิภาค แต่เป็นการนำเสนอเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับระบบอาวุธอุปกรณ์ ตลอดถึงแผนการการจัดซื้อจัดหา และก็รูปแบบคุณสมบัติการนำใช้ของอาวุธแต่ละชนิดนั้นๆ ซึ่งเนื้อหาทางช่องจะออกแนวเรื่องเล่าในวงการทหารเป็นหลัก และสำหรับระบบขีปนาวุธแบบทอรัสหลังจากที่กองทัพอากาศของไทยมีการนำใช้ประจำการ แน่นอนว่าเป้าหมายที่จะถูกนำมาใช้โจมตีจะต้องเป็นเป้าหมายที่มีคุณค่าสูง เพื่อให้สมกับระดับเทคโนโลยีและก็ราคาของมัน เพราะถ้าหากว่าจะนำเอาจรวดรุ่นดังกล่าวมายิงโจมตีเป้าหมายที่เป็นรถถังยานเกราะ แน่นอนว่ามันอาจจะบ่คุ้ม ซึ่งเป้าหมายที่กองทัพของไทยอาจจะเพ่งเล็งเอาไว้ก็จะเป็นประเภทของสถานีเรดาร์ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ คลังเก็บอาวุธขนาดใหญ่ สนามบิน ตลอดถึงศูนย์บัญชาการทางทหารและก็ พื้นที่ที่เป็นท่าเรือหรือบรรดาเรือรบแบบต่างๆ ซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงสำหรับบรรดาระบบอาวุธอุปกรณ์หรือว่าสิ่งปลูกสร้างเหล่านั้น แล้วมาเบิ่งคลิปการทำงานหรือการนำใช้ขีปนาวุธแบบทอรัสแบบสั้นๆ และนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการการจัดซื้อจัดหาระบบขีปนาวุธจรวดมิสไซล์แบบระยะไกลตัวใหม่ล่าสุดสำหรับกองทัพอากาศของไทย ถึงแม้ว่าแผนการการจัดซื้อจรวดแบบทอรัสจะยังบ่ทันมีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่นอนอยู่ในแผน ส่วนหนึ่งของโครงการการจัดซื้อจัดหาเครื่องบินรบขับไล่แบบกริพเพน